สวัสดีลูก วันนี้แม่มีนัดหมอที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตนะลูก ว่างที่พอจะมารับแม่ไปไหม
ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเหรอคะแม่ อ๋อ เดี๋ยวที่โรงพยาบาลตอนนี้น่ะหนูทราบมาว่ามีที่โรงพยาบาลนะคะเขามีรับผู้สูงอายุอะค่ะไปส่งที่โรงพยาบาลอยู่
C H nine Personal Assistant บริการผู้ดูแลส่วนตัว ดูแลด้วยความใส่ใจ ห่วงใยดั่งคนในครอบครัว ยืนยันตัวตนโดยบุคลากรของโรงพยาบาล รายงานสถานการณ์ให้ท่านทราบเพื่อความอุ่นใจ รับด้วยรถตู้และคนขับรถผู้เชี่ยวชาญ ดูแลทุกกระบวนการภายในโรงพยาบาล เพื่อความรวดเร็ว ลดเวลารอคอย ช่วยสอบถามเพิ่มเติมเมื่อมีข้อสงสัย พร้อมสรุปการพบแพทย์ของวันให้ท่านทราบอย่างครบถ้วน นำส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย ช่วยดูแลคนที่รัก ตลอดการรับบริการด้านสุขภาพที่ โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ต ช่วยให้การดูแลสุขภาพทุกคนในบ้าน เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ สามารถเลือกรับบริการได้ทั้งแบบรอต้อนรับที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ต หรือให้ผู้ดูแลไปรับตั้งแต่ที่บ้านและส่งกลับถึงบ้าน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line O A C H nine Airport.